อ่า อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการใส่ผักผลไม้นั้นจะมีอันดับแรกคือจาน มีดถาดเขียงนะคะต่อไปเปิดเป็นหน้าแปดสิบอ้าวพอครูบอกให้เปิดหน้าแปดสิบบางคนยังนั่งเฉยเลยคือตอนนี้เปิดยังลูก ทันชนกเปิดยังหน้าแปดสิบ พงพิริยะเปิดยัง สุพนัท เต๋าเต๋าลูกเต๋าเปิดยังหน้าแปดสิบ นะคะเปิดได้
แปดสิบผมส่งแล้วครับ
ครูให้ทำที่ไหนหน้าแปดสิบมันเป็นหนังสือมันเป็นแบบอ่านเนี่ยหน้าแปดสิบเนี่ยหน้าแบบฝึกหัดเนี่ยดูซิ มาดูวิธีการจัดเรียงผักและผลไม้อ้าวดู ข้อหนึ่งเป็นการจัดผักก่อนนะในภาพข้อหนึ่งทุกคนดูนะคุณปณิดูหนังสือด้วยลูกหน้าแปดสิบ การจัดผัก และผลไม้นะคะเมื่อเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็จะ ผักเราก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วก็อันดับแรกมาดูผักผักที่เป็นใบเป็น เป็นใบนั้น เราก็ต้องนำมาเด็ดโดยเฉพาะอย่างเช่นผักชีนะคะดูในภาพนี้การเด็ดผักชีนะผักชีไม่ใช้มีดหั่นนะใช้มือเด็ดเด็ดเด็ดเป็นใบๆหรือเด็ดเป็นช่อๆเพื่อไว้โรยหน้าอาหารนะคะ ดูในภาพไปด้วยนะ ส่วนผักที่จะใช้ผักนั้นจะต้องใช้ บางชนิดใช้มีดหั่นเป็นท่อนๆแต่ว่าไม่ท่อนยาวนะท่อนพอประมาณประมาณสักนิ้วกว่าๆเนี่ยก็ เราหั่น นะคะ แต่ถ้าเป็นผักบุ้งก็ใช้มือเด็ดเอาเด็ดนะเด็ดเด็ดเด็ดนะ อืมต่อไป ผักบางชนิดเราต้องหั่นอย่างเช่นผักจะกินกับน้ำพริกอย่างเช่นพวกแตงแตงกวานะคะแตงกวาพวกนี้เราต้องหั่นโดยอาจจะหั่นในแนวตรงแนวขวางแล้วแต่นะคะเพื่อความสวยงามนะ ต่อไปมาดูการ จัดเมื่อจัดผักอ่านนักเรียนในภาพหน้าแปดสิบเอ็ดนะ จัดผักเมื่อเราหั่นผักไปแล้วเรานำมาจัดใส่จานเลยอ่าดูในภาพเห็นไหมสวยงามนะคะ นะคะดูนะ ถ้าเป็นจัดน้ำพริกไม่ได้จะเห็นว่าเวลาคุณแม่จัด เวลาเรามีงานอะไรเราจะจัดแบบสวยงามเลยนะคะถ้วยน้ำพริก เล็กๆนะคะแล้วก็จัดผักให้เป็นรูปแบบที่สวยงามเหมือนในภาพนะ ดูนะคะต่อไป ผลไม้เหมือนกัน ผลไม้เมื่อจะรับประทานเราเราต้องล้างก่อนนะคะ ล้างการจัดผลไม้นั้นเขาบอกว่าให้เราเอาผลไม้ที่มีความสูงตั้งไว้ ด้านหลังด้านหน้าจะเป็นผลไม้ที่ เล็กๆหรือเตี้ยๆนะคะอย่างต้นดูในภาพเห็นไหมก็จัดเงาะกล้วยไว้ด้านหลังเงาะกับส้ม วางไว้ด้านหน้า มองดูแล้วมันจะสวยงามการจัดผักผลไม้ นะคะ เพื่อ เอ่อทำไมต้องจัดจัดเพื่อให้มันดูน่ารับประทานให้มันดู สวยงามนะคะอันนี้ ไปไปแบบว่าเร็วๆเปิดไปหน้าแปดสิบสอง เปิดไปหน้าแปดสิบสอง
คุณครูค่ะตอนเด็กๆหนูชอบกินเงาะด้วยจำได้อยู่
จ้า เดินชอบกินเงาะของขวัญ
ตอนเด็กๆชอบกินมากตอนนั้นได้ทุกสีสัน
อันนี้ ไม่ชอบกินผลไม้แต่ตอนนี้กินแล้วใช่ไหมลูก
ก็ ไม่ค่ะ
ไอ้ ไม่ยังไงไม่มันจะสวยได้ไงคนสวยอยู่แล้วมันต้องกินผักผลไม้เยอะๆมันจะได้สวยกว่านี้รู้ไหม รู้
หนูคือตอนนั้นอะ คือนะคะ หนู
ว่า
ถ้ากินมะเขือเทศจะได้ผิวขาว
คิดว่า เงาะก็เลย มาเลย
ผักผลไม้มันมีตัวยาอยู่ในนั้นนะคะใครกินผักผลไม้เยอะๆจะไม่เป็นโรคจะไม่ต้องไปหาหมอเลย ยิ่งช่วงโควิดอย่างเงี้ยกินผักผลไม้นะคะเยอะๆแต่ผักผลไม้นั้นต้องล้างให้สะอาดก่อนนะถ้าถ้ากินต้องเปลือกต้องล้างก่อนนะ นะคะ
คุณครู
แต่ทีนี้
กินมะเขือเทศ
คุณครูขาถ้ากินมะเขือเทศผิว
อาเดินหน้าแปดสองทุกคนหน้าแปดสอง ไม่ได้ประโยชน์ของการจัดผักและผลไม้อาเดินนะคะเดี๋ยวจะตอบให้ประโยชน์ของการจัดผัก นะคะหนึ่ง เพื่อสะดวกต่อการนำมารับประทานใช่ไหมคะทำไมเราต้องจัดผักจัดผักวางให้เป็นระเบียบเวลาหยิบทานสมมติว่าเราจะทานผักบุ้ง อ่าผัก ทานแตงกวามะมะเขืออันนี้เราหยิบทานได้สะดวกนะคะอันนี้สะดวกในการรับประทานสอง ประหยัดเวลาในการประกอบอาหาร เวลาเราจะทำอาหารเนี่ยอย่างสมมติว่าเราจะผัดผักคะน้า เราจะต้องล้างเสร็จแล้วต้องมาหั่น หั่นเตรียมของให้พร้อม แล้วเวลาเราจะผัดมันก็สะดวกนะคะ ต่อไปสุดท้ายอย่างผลไม้นั้นทำไมเราต้องจัด จัดเพื่อมันสวยงามใช่ไหมคะสวยงามน่ารับประทาน นะคะอันนี้ประโยชน์หนึ่งสะดวกในการรับประทานสองประหยัดเวลาในการประกอบอาหารสาม เพื่อความสวยงามเพราะนั้น
คุณครูคุณครูครับผมมีแผลอยู่ผมโดนที่หมุนกบเหลาอ่ะ
ว่าไงนะครูครับ
ตรงนิ้วโป้งตรงนิ้วโป้ง ตรงเนี้ย แผลเนี่ย
หน้าทีนี้ หน้าแปดสิบสามทุกคนเรียนหน้าแปดสามเราทำแบบผ่านหน้าแปดสิบสามไปพร้อมกัน นะคะ อ่าดูหน้าแปดสิบสามเบญจภา ดูหนังสือไปด้วยลูกเบญจภาหน้าแปดสิบสาม ธัญพร ไหนขอดูหน้าหน่อยธัญพร พระเจ้าดา โอเคเอาเปิดเลยลูกข้อหนึ่งชี้ตามครูนะชี้ นิ้วชี้เป็นนิ้วที่มีอำนาจชี้ลงไปที่ตัวหนังสือเลยอ่ะชี้ครูจะอ่านนักเรียนสังเกตภาพและตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม หน้าข้อความที่ถูกต้อง นะดูการจัดจัดผลไม้ ภาพที่หนึ่งจานที่หนึ่งเป็นการจัดผลไม้เป็นแบบไหนภาพที่สองแบบไหนอ่ะดู ในเวอร์ชันที่หนึ่งก่อนนะลูกภาพที่หนึ่ง ผักและผลไม้ในภาพเป็นอย่างไร ผักและผลไม้ในภาพเป็นอย่างไรหนึ่งจัดเตรียมสวยงามน่ารับประทาน สองจัดเตรียมไม่สวยงามไม่น่ารับประทานอันไหน เราจะติ๊กตรงไหน
จัดเตรียมสวยงามน่ารับประทานค่ะ
จัดเตรียมไม่
จัดเตรียมสวยงาม
จัด
สวยงาม
น่ารับ
เตรียมไม่
ไม่น่ารับประทาน
ประทาน
สวยงาม ไม่น่ารับประทานค่ะ
ทีละคนวรินทร์ไมตอบวรินทร์ไม ภาพที่หนึ่งไม่ได้จะติ๊กลงในช่องไหน จัดเตรียมสวยงามไม่รับประทานจัดเตรียมไม่สวยงามไม่น่ารับประทานวรินทร์ไมติ๊กข้อไหนคะ
จัดเตรียมไม่สวยงามค่ะ
จัดเตรียมไม่สวยงามที่โลก ต้องเป็นข้อความที่สองนะในภาพเนี้ย เขาจัดผลไม้ไม่สวยงามเลยเพราะนั้นติ๊กลงในจัดเตรียมไม่สวยงามไม่น่ารับประทานติ๊กลงไปเลยก็หมายถูก อ่ะติ๊กเลยค่ะติ๊กเลย ธนกฤษติ๊กยัง ครูรัตติ๊กยัง ครูทัศน์ ติ๊กยังลูกโอเค ต่อไป พงษ์พิพัฒน์ ผักและผลไม้ในภาพสะดวกต่อการรับประทานหรือไม่พงษ์พิพัฒน์
ครูขาข้อหนึ่งติ๊กอะไรนะคะ
นั่นเห็นไหม ใครอ่ะ ภาพที่หนึ่งนักเรียนแรกก็จัดจัดผลไม้แบบไหน ติ๊กลงในช่องจัดเตรียมไม่สวยงามไม่น่ารับประทาน นะคะ ต่อไป ข้อสองดูข้อสองข้อสองพงษ์พิพัฒน์ ตอบ ผักและผลไม้ในภาพสะดวกต่อการทานหรือไม่
ครับ
ผักและผลไม้ในภาพสะดวกต่อการรับประทานหรือไม่
ไม่สะดวกการรับประทานครับ
ต่อการรับประทานพงษ์พิพัฒน์ตอบข้อไหน
ข้อสองครับ
คือไม่สะดวกต่อการรับประทานใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคถูกต้องอ่ะติ๊กลงไปเลย อภินันท์ติ๊กยังลูก ติ๊กลงไม่สะดวกต่อการรับประทานนะ อ้าวมาถามความรู้สึกของนักเรียนดู นักเรียนรู้สึกอย่างไรชอบหรือไม่ชอบพระจริดา ถ้าเราจัดผลไม้แบบนี้ ฮะ
ครูค่ะ
ไม่ชอบค่ะ ข้อสอง
ไม่ชอบใช่ไหมลูก การจัดผล
ครูค่ะ
ใช่ค่ะ
ครูค่ะ ไหนคะ
อะไรนะอภิญญา
หน้าที่เท่าไหร่คะ
หน้าแปดสิบสามค่ะในแบบฝึกหัดนะหน้าแปดสิบสาม ไม่ชอบนะทุกคนจะไม่ชอบของไม่สวยงามใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ติ๊กลงในช่องไม่ชอบ ต่อไปดูข้อที่สอง หน้าที่สองเตรียมตอบคำถามด้วยเบญญาภา เบญญาภา ภาพที่สองดูภาพที่สองผักและผลไม้ในภาพเป็นอย่างไร ผักและผลไม้ในภาพเป็นอย่างไรจัดเตรียมสวยงามน่ารับประทานใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
สวยงามไม่น่ารับประทาน เบญญาภาข้อไหนลูก
ข้อที่หนึ่งค่ะ
ข้อที่หนึ่งคือจัดเตรียมสวยงามน่ารับประทานนะคะ ต่อไป ท่านชนก ท่านชนกตอบผักและผลไม้ในภาพสะดวกต่อการรับประทานหรือไม่
สะดวกค่ะ
สะดวกเพราะนั้นติ๊กลงในช่องสะดวกต่อการรับประทานติ๊กลงเลย ผมพิริยะ ผมพิริยะ นักเรียนรู้สึกอะไร
ครับ
จัดสวยงามให้นักเรียนชอบไหม
ครับ
ชอบหรือไม่ชอบ
ชอบ
อ่าชอบติ๊กลงในช่องชอบเลยติ๊กลงในช่องชอบ อ่าต่อไป อ่าสุดท้ายมาดู การจัดตกแต่งผักและผลไม้ ก่อนรับประทานจำเป็นหรือไม่เป็นของขวัญ การจัดตกแต่งผักและผลไม้ก่อนรับประทานจำเป็นหรือไม่ ของขวัญตอบ
จำเป็นค่ะ จำเป็นค่ะ
อ่าจำเป็นติ๊กลงในช่องจำเป็นนะคะ
เพราะว่าจะ สะดวกต่อการรับประทานค่ะ
สุดยอดสุดยอดเพราะนั้น อ้าวเขาบอกว่าจำเป็นอย่างไรเมื่อกี้ของขวัญตอบมา สะดวกต่อการนำไปรับประทาน ใช่ไหม อ้าวเขียนเลย ใครเขียนได้ เขียนสั้นๆว่าสะดวกต่อการรับประทานอ้าวถูกใครเขียนไม่ถูก
ครับผม
เขียนเลย
จะได้ไม่สกปรกในการรับประทาน
ค่ะอ้าวใครเขียนอย่างนั้นก็ได้ค่ะสะดวกต่อ การ รับประทาน อ่าเขียนนี้ก็ได้ มองเห็นไหมใครเขียนไม่ถูก สะดวกต่อการรับประทาน
ผมเขียนแล้วครับ
เออเก่งมากลูกเก่งมาก สะดวกต่อการรับประทานอ่าเขียน อ่าเสร็จแล้วให้เขียนสั้นๆแค่นี้พอนะคะต่อไป เปิดไปหน้า แปดสิบสี่ คุณนัทเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ดูหน้าแปดสิบสี่ อ่าดูหน้าแปดสิบสี่ เปิดยังหน้าแปดสิบสี่ อ่าดู นักเรียนสังเกตภาพวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเตรียมผักและผลไม้แล้วบันทึกวิธีการใช้ลงในช่องว่าง เขาแบ่งไว้เป็นสองช่องนะ ช่องแรกวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดเตรียมผักและผลไม้ ช่องที่สองเป็นวิธีใช้นะคะอ่าดูภาพที่หนึ่งเป็นภาพอะไรลูก มันจะทิศภาพที่หนึ่งเป็นภาพอะไร
ถาดค่ะ
ถาดถาดเรามีถาดไว้ทำอะไรล่ะถาด
ถาดเอาไว้ใส่ผลไม้ค่ะ
ใช้ใส่ผักและผลไม้เวลาเราหั่นนะคะเวลาเราจะไม่หั่นนะคะ ต่อไปสองภาพที่สองเป็นภาพอะไรคุณ เอ่อชยนา ภาพที่สองเป็นภาพอะไรลูก พัชริดา ภาพที่สองภาพอะไร
จานค่ะ
จานจานเยอะทำอะไรคุณธนวัน
เอาไว้ใส่ผลไม้ค่ะ
ใช้ใส่ผักและผลไม้นะคะต่อไปภาพที่สามเป็นภาพของอะไรคุณ เอ่อนฤษนาถ ภาพที่สามเป็นภาพอะไรลูก
มีดครับ
วางมีดไว้สำหรับปอกเปลือกผลไม้วีรธร ภาพที่สี่ภาพอะไรวีรธร
เขียงครับ
แม่เขียนนะคะทุกคนรู้จักเลยนะทีนี้เรามาเขียนเลยอาเขียนโคมาจากไหนอ้าวมาเขียน วิธีใช้อาถาด ใครเราจะเขียนด้วยตัวของเราเองก็ได้นะสั้นๆก็ได้นะ อ่าถ้าใคร ใครเขียนไม่ได้ดูใน เฉลยที่ครูเฉลยให้ดูให้ฟังให้อ่าดูนะคะ
คุณครูครับขยายแป๊บหนึ่ง
ครับหน้าที่เท่าไหร่ครับ
อ่าเหลือเวลาสิบนาทีเขียนเลยหน้านี้หน้าเดียว หน้าแปดสิบสี่ อาถาดมีไว้ใส่ผักและผลไม้ ที่ยังไม่ได้หั่น มันมีข้อมีสี่ข้ออันนี้เห็นชัด ช่วยยาดา ไม่ได้เป็นหน้าดีนะ ที่มี ผู้ชายไม่ไม่ยอมนั่นมาเลยนะ พุทธวิทยา เบญญาภาเบญญาภา
ไอ้ของลูกคนเดียวแล้ว
ชยาชยาดาจับบางมา นิชาภา นิชาภา
เล็กนิดนึงได้ไหมคะครูขาขอย่อให้มันเล็กๆนิดนึงได้ไหมคะ
ลูก
ขอย่อให้มันเล็กๆนิดนึงได้ไหมคะแบบ
ได้
คือย่อ หมายถึงแบบไม่ใช่ย่อเล็กๆแบบย่อให้เห็นทุกอันนะคะหมายถึงย่อแบบคำที่มันเล็กลงอย่างเงี้ยย่อแบบไม่ใช่คำเล็กลงอย่างนั้นนะคะ คือให้มันสั้นลงอะค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะแต่ให้อ่านแล้วเข้าใจ
คุณครูครับ ขอดูเขียงนะครับ
อย่างเช่นอ่าเขียน โทมัสขยับเขียงให้หน่อย ออมขยับเขียงให้หน่อย ขยับภาพขึ้น ข้อสี่ ไม่ไม่มีไม่ได้ไม่มีต้องขยับ
หนูยังไม่เสร็จ
เขียนสั้นๆก็ได้อย่างเช่นมีดใช้ปอก
ขอบคุณครับ
เออ
เห็นหรือยังคะเห็นแล้วนะ นะสุดท้ายยังไม่เขียน
ใช่เขียน
พี่ก็ขยับขึ้นขยับลงกดนี้กดภาพมันขึ้นลง
ครับผมขอดูข้อหนึ่งหน่อยได้ไหมครับ ผมมองไม่เห็นนะครับ
สี่ลูก
ปวดหัวไปหมดแล้ว
เขียนสั้นๆก็ได้ แต่ให้ได้ความหมายให้ได้ใจความ
ใส่ผัก และ
วันนี้ให้ทำแค่หน้าแปดสิบสี่นะคะ หน้าแปดสิบสี่เท่านั้น ก็ เราจะจบแล้วเราจะจบงานบ้านแล้วนะคะจบของเทอมหนึ่งแล้ว
หาขยะหรือเปล่าเหรอคะ
เขียงใช้รองรับผักและผลไม้ขณะ เวลาเราจะหั่นผักหรือผลไม้เราก็ต้องมีเขียงรองรับนะคะ ไม่มีเขียงก็เราหั่นกับ พื้นพื้นบ้านได้ไหม มันหั่นได้แต่ว่าไม่สะมันไม่เหมาะสมและไม่สะอาดด้วยใช่ไหม เพราะนั้นเราต้องใช้เขียงเขียงมีไว้ในในในครัว
เรียนกันที่สองไม่ใช่ เรียนกันที่สองใช่ ไม่มีการบ้านแล้วเพราะทำวันนี้
ตั้ง ก็เสร็จแล้ว แล้วนะตรวจทานเลยดูนะลูกแล้วส่งงานด้วย ใครไม่ส่งงานเนี่ยถือว่า ขาดนะ ใครไม่ส่งงานถือว่าขาดไม่ส่งงานครูไม่ได้คะแนนนะเพราะนั้นครูจะเช็คให้คะแนนตรงที่เราส่งงานกัน ส่งช้าไม่เป็นไรแต่ขอให้ส่ง ตามงานทุกหน้าส่งครูให้ได้ทุกหน้า ใคร ยังไม่ส่งใครรู้ตัวเองว่างานหน้าไหนไม่ทัน ให้ทำแล้วก็ส่งมาทีหลังได้ นะ เดี๋ยวครูจะเช็คให้ จะส่งช้าหรือเร็วก็ได้ได้นะคะขอให้มีความรับผิดชอบ นะ ใครเสร็จแล้วส่ง แล้วออกจาก
เริ่มกดดันตลอดเวลา
นะ
ครูขาเมาส์คุณเมาส์คุณครูมันไปบังอันเนี้ยบังสวย
ใครเสร็จแล้วออกได้เลยนะ
ครูขาเมาส์ครูบังตัวอักษรนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อะไรนะแอนแอน เมาส์
เมาส์ครูบังตัวอักษรนะคะ
ครูคะ ผมขอดู ข้อสอบใกล้ๆหน่อยครับผมมองไม่เห็น
สอน เมาส์คือวันตัวอักษร
มาว่าอะไรบางบวก เอามาออก เห็นหรือยังคะ
เห็นแล้วครับ
อ่า
เสร็จแล้วส่งแล้วออกได้เลยลูกแล้วชั่วโมงหน้าเรามาเจอกันนะคะ
เตรียมวิทย์รอค่ะ
เตรียมรถขึ้นมารอครูแอนได้เลย
ผมให้ในไลน์อีกทีนะคะหนูยังไม่เสร็จ
ค่ะ
ไม่เวลาแต่ว่า
คนที่เสร็จแล้วให้เตรียมรถขึ้นมา แล้วก็ส่ง
ใครที่กลัวไม่ทันก็ถ่ายเอาไว้
ค่ะ คนเสร็จแล้วออกได้เลยแล้วก็ส่งงาน แล้วก็เตรียมวิชาวิทยาศาสตร์มารอ
เข้าห้องน้ำอะไร
นะคะ
ครูคะขยายใหญ่หน่อยได้ไหมคะ มองไม่เห็น
อยากขยายหน่อยนะคะ
ครูครับ ขยายข้อสามให้ใกล้ๆหน่อยครับผมมอง
คุณไม่ใหญ่ไปเองที่ลูก คุณทวิตพลใช่ไหม
มองไม่เห็นข้อความเลยอะค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
คุณครูค่ะหนูถ่ายไม่เป็นอ่ะ
อะไรลูก
พอถ่ายแล้วภาพอยู่ๆมันก็เบลอไปหมดเลยอะค่ะ ปกติถ่ายแล้วภาพมันเบลอ
มันมันต้องถ่ายก็ได้มั้งใครของขวัญเหรอ
แล้วมองไม่เห็นเลยเหรอคะ มองเห็นไหมคะ
มันเป็นที่โทรศัพท์หนูเฉยๆค่ะหนูมือหนูอ่ะเป็น มือที่หนูชอบขยับมากเลยอ่ะ
พยายาม
แบบ พยายามมัน
มองเห็นแล้วค่ะ
นิ่งแล้วอ่ะน่าจะเป็นที่กล้องเนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่าเวลาถ่ายรูปมือชอบสั่น
หรือเป็นที่อะไรสักอย่าง
ดู
เป็นที่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าพอเวลาหนูเห็นอันเนี้ย
พอเห็น
ก็เห็น
ไหมลูก
แล้วอ่ะโอ้ขอบคุณค่ะนั่นแหละคือข้อที่หนูไม่เคยทันเลย
เห็นไหม เห็นไหมคะ
อ่ะเมื่อกี้ เห็นเห็นแล้วค่ะ
อ่า
เอ้า มันก็ยังเบลอดีอะค่ะมันมันไม่รู้เป็น
แล้ว
มัน มันไกลเกินไปก็ไม่ได้
ชัดเจนแล้วไม่เบลอแล้วเอง
ศูนย์แปดศูนย์
ขอดูตรงข้อเขียนหน่อย
ค่ะข้อเขียงอะตรงข้อเขียงอะข้อเขียงยังไม่เสร็จ
เอาเขียง
เห็นไหมใครเขียน
เขียงอ่ะ
โอเค
เอา
มัน
อ้าวฟังคนที่เสร็จแล้วออกหรือใครจะไปเข้าห้องน้ำไปดื่มน้ำอะไรกัน พร้อมเลย
รายงาน
เดี๋ยวทีหมดแล้วเดี๋ยวค่อยไปเข้าต่อนะคะ
หมดยังไม่หมดเวลาเลย ครูให้ออกเลย เพราะว่าถ้าเกิดใคร
เหลือหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
เสร็จแล้วออกได้เลยเหรอคะ
ค่ะเสร็จแล้วออกได้เลยเตรียม ดื่มน้ำจ้าให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
หนูยังไม่ออกค่ะหนูจะรอจนกว่ามันจะเด้ง
ครูครับผมเสร็จแล้วครับ
งานเสร็จแล้วออกได้เลยลูกไปส่งงานได้
ครูขาค่ะโทษที่รบกวนค่ะหนูทันแล้วอ่ะ
เลย เลยหรือส่งที่หลังครับครู
คุณครูขาหนูทันแล้วคุณครูซูมาเหมือนเดิม